สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนเนาะค่ะพบกันมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวหาดแหลมเจริญค่ะ ตามรีวิวไปค่ะทุกคนคะลูกสาวตามในเพจไปเนาะค่ะ มีร้านที่เรามีในใจอยู่แล้วนะคะ มันจะเป็นร้าน Happy Color ค่ะพี่น้องคะ มีทั้งวาดรูประบายสีแล้วก็ทำกำไลแขนสร้อยคอ แล้วก็สร้อยข้อเท้าค่ะพี่น้องคะไปได้นะหาดแหลมเจริญเปิด 11 โมงถึง 1 ทุ่มครึ่งค่ะ ทุกคนคะไปเที่ยวได้เสร็จแล้วน้ำอ้อยก็ไปซื้อของเนาะระบายสีเด็กๆก็ระบายสีน้ำอ้อยก็ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ เป็นคนวาดรูปบ่เก่งเราก็ร้อยกำไลแขนแล้วกันไว้ร้อยกำไลแขน เด็กๆก็ระบายสีค่ะ เป็นถาดรองเนาะเป็นแบบกรอบรูปจั่งซี้นะแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนเนาะค่ะแล้วก็สิมีสีจ่ายเงินแล้วเพิ่นก็สิมีสีให้มีผสมแม่สีให้เนาะค่ะพี่น้องคะรวมในนั้นแล้วแหละแล้วก็เคลือบต่างหาก ราคาก็ตามแล้วแต่ว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่เนาะน้อยก็ไปเลือกกำไลแขนว่างค่ะ รีแลกซ์กับเด็กๆเนาะก็ร้อยไปร้อยไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะครั้งแรกที่ได้ร้อยกำไลแขนนะเด็กๆก็วาดตามจินตนาการค่ะ อากาศก็เย็นเซยๆเพราะว่าไปประมาณ5 โมงแลงคนแอบเยอะนะคะน้ำอ้อยไปวันเสาร์เย็นค่ะ อันนี้อีกร้านหนึ่งค่ะ มาวาดฝันกับเราค่ะ มาวาดฝันเนาะติดตามทางเพจแล้วก็ทาง IG ได้ค่ะทุกคนหรือตอตอเนาะมีให้เลือกหลากหลาย มีกระเป๋า มีพร็อพแบบสำหรับถ่ายรูปเนาะ ทุกคนก็จะมารีวิวที่นี่เยอะมากอ้อยก็ถือโอกาสพาพี่น้องมาชมบรรยากาศหาดแหลมเจริญส่วนหนึ่งเนาะค่ะ แต่คาเฟ่ไม่ได้ไปเพราะว่ามาเย็นแล้ว ต่อไปสิพาไปคาเฟ่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แนวใส่ยาดมค่ะ เราก็เดินไปชายหาดค่ะพี่น้องค่ะ หาดแหลมเจริญ จังหวัดระยองค่ะพี่น้องค่ะ ตอนเย็นก็คนจะเยอะหน่อยนะ นางแบบก็โพสท่ารัวๆ แนวกระปุกใส่ยาดมของน้ำอ้อยซื้อแล้วกลับมาย่างเลาะเพราะเด็กๆระบายสีอยู่เนาะถือโอกาสพาทุกคนชมบรรยากาศชายหาดค่ะพี่น้องค่ะ แนะนำให้ไปตอนเย็นนะ เพราะว่าถ้าตอนยามมื้อแลงนี่จะอากาศดีมากค่ะ กระเป๋ายิ้มเนาะที่น้ำอ้อยซื้อมาจากตลาดร้อยปีค่ะ พาชมบรรยากาศชิลๆพักผ่อนวันหยุดค่ะ เสาร์ยามมื้อแลงพี่น้องอย่าลืมพาครอบครัวพาแฟนจ๋าพาครอบครัวมาเช็คอินนะคะ กินของแซ่บๆริมหาดค่ะพี่น้องคะมาบ่อยนะ แต่ไม่ได้รีวิว ครั้งนี้ถือโอกาสมารีวิวค่ะ ลมแรงมากยามมื้อแลงแต่ไม่ร้อนนะทุกคนค่ะ อันนี้เวทีค่ะ Rock on the Beach เนาะจัดขึ้น 27 เมษายน 2567 ค่ะ งานใหญ่มากค่ะทุกคนค่ะน้อยก็บ่ได้ไปดอกค่ะ เด็กๆขอไปอยู่เนาะน้อยคิดว่า คนหลายก็เลยบ่ได้พาไปให้โตกว่านี้ก่อนนะ ชายหาดน่าเล่นเด็กๆมาเล่นน้ำเด้อ เอาเก้าอี้ปิกนิกมาแคมปิ้งได้นะคะทุกคนค่ะ เอาแต่โต๊ะมาแล้วก็เก้าอี้มา เพราะของกินมีขายแล้วแต่ว่าเราจะซื้ออะไรทานเนาะ มีข้าวกล่อง มีอาหารจานเดียว มียำ มีลูกชิ้นทอด มีปลาหมึกย่าง อันนี้น้ำทะเลสวยงามมากค่ะ ยามมื้อแลงเด็กๆก็ชอบกันนะทุกคนนะ อย่าลืมมาหาดแหลมเจริญเด้อค่ะ อยู่ใกล้กับแหลมเจริญซีฟู้ดค่ะ ถ้าเป็นร้านอาหารร้านเด็ดร้านดัง ถ้าเกิดมาตามแบบชิลๆสบายๆบ้านๆแบบเรียบง่ายก็สามารถทานข้าวที่ริมทะเลได้เลย แล้วก็มีคาเฟ่ประมาณ 10 กว่าร้านค่ะ อันนี้เป็นร้านของเล่นค่ะพี่น้องคะ ขายสาดขายของเล่น กางเกง มีบักม่วงเบาเนาะ มีปลาหมึกย่าง น้ำอ้อยก็บ่พลาดค่ะพี่น้องคะ กินน้ำลำไยค่ะ เพราะว่าอากาศร้อน ลำไยสดเนาะพี่น้องค่ะ กำลังฮิตด้วยเนาะ เนื้อลำไยเยอะมาก ขายแบบจุกๆ อันนี้ก็คือเป็นผลงานของน้องโน่ค่ะทุกคนค่ะ ก่อนกลับก็แวะซื้อปลาหมึกย่างค่ะ มาทานที่บ้านนะคะทุกคนค่ะ เลาะหาซื้อแนวกินสันดอกว่า <laughs> เล็งไว้แล้วแต่แรก แล้วก็ซื้อยำค่ะพี่น้อง ซื้อยำมาทานที่บ้านนะคะ น้ำลายไหล เว้าแล้วก็หิว เว้าแล้วก็หิว หมึกย่าง ไม้ละ 100 ค่ะพี่น้องค่ะ เสียบใหม่ๆแบบนี้ล่ะ ย่างแล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ทานที่ริมทะเลหรือเอากลับบ้านก็ได้เนาะ น้ำอ้อยก็อยากกินส้มตำนะ แต่ว่าไม่ซื้อ เดี๋ยวครั้งต่อไปก็สิมาใหม่ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ